ในสาราวาคา พรหมทัต ปิ่นกษัตริย์แห่งกรุง พาราณสี ปกครองไพร่ฟ้าประชาชี ล้วนแต่มีความสุขทั้งภา รา ครั้ง นี้จำต้อง จากจร ให้อาวรณ์สององค์โอรสา อาสาธิตผู้พี่ครองภารา พรหมทัต อนุชานั้นเป็น รอง
ข้าไม่ต้องการ ข้าไม่ต้องการเป็นพระราชาน้องข้า ข้าว่าเจ้า เหมาะสมที่สุด เจ้า จงปกครองครองกรุงพาราณสีเถอะนะ
แต่พระบิดาทรงมอบให้แก่ท่านนะ
เออเอาเถอะนะเจ้าน่ะ เหมาะสมที่สุดแล้ว หากพระบิดาทรงทราบ ก็คงจะไม่ตำหนิเจ้าดอกนะ
พรหมทัตขึ้นครองราชย์ เอ่ยชาสมบัติ เอ่ยเป็นกษัตริย์ปกครอง เอ่ย ชนทั้งพ้อง เอ่ยดูแลเอ่ยประชาเอ่ยตามคันลองเอ่ยไม่เป็นสอง เอ่ย เอ่ยร้องใคร เอ่ย เอ่ย ในแผ่นดิน
เหล่าข้าคณะ ระบำร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภาเป็นที่ท่าเยื้องญาตินาฏรายด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสรานและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบลล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันปทุมยอดภคา ทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจะรุ่งฟงขจรคลายจะยวนยาวพมรบินว่าวอนฟอนสุพรรณ
ยิ่งนางรำคนนี้นี่นะ ขวัญใจหมู่ทหาร
<laughs> ดีมาก เออ นี่ท่านอมาตย์
พระเจ้าค่ะ
ประชาชนของเรา ต่างอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหรือไฉน
ขอเดชะ พระอาญามิพ้นเกล้า ด้วยพระบารมีปกเกล้า ประชาชน ล้วนสบายดีพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ ประชาชนส่วนหนึ่งได้ให้ความเคารพและรักในตัวพระอาทิตย์มากจนเกินไป บัดนี้ได้มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นพระอาทิตย์ยังคงปฏิบัติเทียบเท่าองค์ราชา ควรมิควรสุดแล้วแต่จะทรงโปรดพระเจ้าค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า ก็เคยได้ยินมาว่า มีผู้เข้าสวามิภักดิ์พระอัสถิตมากจนเกินงามพระพุทธเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร
พระอาญามิพ้นเกล้า พระอาสถิตทรงมักใหญ่ใฝ่สูงพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนี้ เห็นที เราจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาด นี่ท่านอมาตย์ ท่าน จงนำทหารไปคุมตัวพระอสทิต ไว้ยังตำหนักใน และห้ามให้ผู้ใด เข้าพบอย่างเด็ดขาด
พระเจ้าค่ะ
เมื่อเจ้าพี่ไม่เห็นแก่หน้าข้า ต่อไปนี้ เราคงอยู่ร่วมกันไม่ได้